แม้ว่าดีลของมาร์คเกฮีและลิเวอร์พูลครับมันจะไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราที่กำลังจะมาถึงครับโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เทรนเนอร์ของทางดีเอเกิลได้ออกมาเผยเองเลยว่าเกฮีเขาได้แจ้งกับสโมสรอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการต่อสัญญาออกไปและเตรียมที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรหลังจากจบฤดูกาลนี้ หากนับตามสัญญาฉบับปัจจุบันของมาร์คเกฮีแนวรับชาวอังกฤษรายนี้ครับสัญญาของเขากับคริสตัลพาเลซนั้นจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนปีหน้าและนั่นก็จะหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายออกจากทีมได้แบบฟรีๆโดยนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบหก เขาจะมีสิทธิ์เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างประเทศได้ทันทีซึ่งทางผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลซอย่างกลาสเนอร์ครับก็ได้ออกมากล่าวว่ามาร์คบอกเราตรงๆแล้วว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาใหม่ดังนั้นเขาจะย้ายออกจากทีมในปีหน้าสโมสรพยายามแล้วพวกเขายื่นสัญญาใหม่ให้แต่เขาบอกว่าไม่ผมอยากลองสิ่งใหม่ๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการหาทางรับมือกับสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุดและคุยกันว่าจะเดินต่อยังไงโอลิเวอร์ กลาสเนอร์กล่าวแล้วแถมก่อนหน้านี้หากใครยังจำกันได้ครับเกฮีเกือบจะได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาด้วยค่าตัวราวๆสามสิบห้าล้านปอนด์แต่ทว่าครับดีลดังกล่าวต้องล่มลงก่อนตลาดซื้อขายนักเตะนั้นปิดเพียงแค่สามชั่วโมงหลังพาเลซไม่สามารถหาตัวแทนของเกฮีได้ทันเวลานั่นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากๆครับที่หงแดงนั้นจะกลับมาทาบทามเขาอีกครั้งในตลาดเดือนมกราแล้วยิ่งฐานะของแนวรับดาวรุ่งชาวอิตาลีอย่างจิโอวานนี่เลโอนีได้รับอาการบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าพาเลซนั้นก็ได้ยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยเกฮีในราคาที่ถูกในกลางซีซั่นแน่นอนแล้วดูเหมือนว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวครับที่หมายตาแนวรับวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ซึ่งถ้าหากไม่มีทีมไหนสามารถปิดดีลในตลาดหน้าหนาวได้ฐานะของเกฮีน่าจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะฟรีเอเย่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในตลาดซัมเมอร์หน้านั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ